<coughs> เปลี่ยนมุมหน่อย พูดถึง พูดถึงบ้านพักซะหน่อย ครบหนึ่งปีแล้วนะ เนี่ย ตั้งแต่ป้ากับลุง ซ่อม <laughs> ไม่ใช่ซ่อมที่ทำใหม่เลย ทำห้องน้ำ ขอพิงหน่อยนะ ได้ยินเสียงผมไม่รู้ ติดขาโต๊ะ เอ้ย ขากล้องติดขาโต๊ะ นั่งพิงมันก็จะสบายกว่ากันเนาะ ก็ อยู่ท่านี้จะหลับไหมเนี่ย นั่งเก้าอี้โยกก็พิงเนี่ย จริงๆแล้ว เขาส่งข่าวมาแล้วแหละว่าห้องน้ำเขามาต่อ เอ่อ ที่ว่า เอ่อ เขามาติดตั้งพวกชักโครกอะไรให้แล้ว ต่อก๊อกน้ำต่ออะไรให้แล้ว ถามลุงว่างวดนี้จ่ายเท่าไหร่ แกบอกว่าเขายังไม่ได้แจ้งมา เขายังไม่ได้แจ้งมาว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ เสร็จแล้วเขาบอกลุงถามเขาว่าเธอเป็นไงมั่งดีไหม เอ้ามันก็ต้องดีสิ เขาบอก ตัว ตัวเอง ตัวเองเป็นคนทำห้องน้ำนะ แต่ว่าไอ้พวกติดตั้งชักโครกอะไรพวกเนี้ย เอ่อ ต้องให้ ต้องให้ช่าง ช่าง ช่างที่เขาต่อน้ำอ่ะ มาติดตั้งให้ อืม แล้วช่าง ช่างประปามาทำเมื่อวาน วันนี้วันพุธเนาะ ทำเมื่อวานวันอังคาร วันนี้วันพุธ แล้วช่างไฟเนี่ย แกบอกป้าอยู่นะ ภายในอาทิตย์นี้แหละ แต่ไม่รู้ อ๋อ ช่างฟัง ช่างไฟมาพรุ่งนี้ โทษ โทสดาร์ก วันพฤหัส อืม ป้ากำลังนึกอยู่ว่า ทีสดาร์ก โทสดาร์ก ทีสดาร์ก ก็คือวันอังคาร โทสดาร์ก ก็คือวันพฤหัส งงๆกับวันอยู่ <laughs> งงๆกับวัน นั่นแหละ ก็ถ้าช่างไฟมา ก็เสร็จแล้วนะห้องน้ำนะ เออ ก็ยังไม่เสร็จหรอกเหลือขอบ ขอบตรงวงกบหน้าต่างอะ เอ้ย วงกบประตูอะ แกยังไม่ได้ใส่ อืม แกรอให้เขาติดตั้งอะไรอะไรเสร็จ เพราะว่ามันจะมีไอ้ตัว เอ่อ สายไฟที่มันทะลุกำแพงอะนะ แกก็รอให้เขาติดตั้งอะไรอะไรเสร็จแล้วค่อย ใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไป ซื้อ ซื้อมาไว้แล้วล่ะ แล้วก็ประกบเข้าไป แต่ แต่ว่า ประตูอะใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่ไอ้ตัว ตัวข้างนอกที่ประกบประตูไว้ไม่ ไม่ให้มันหลุด ไม่ให้ จะเรียกอะไรอะ <laughs> ป้าก็เพิ่งรู้นะว่าไอ้ประตูบ้านเนี่ย ประตูห้องประตูอะไรเนี่ย มันเป็นสองชั้นอยู่ข้างในอะ บ้านเรามันเป็นชั้นเดียวใช่ไหม ใส่เข้าไปเลยใช่ไหม ป้านึกไม่ออกว่าบ้านเรามันเป็นไงอะ แต่นี่มันเป็นสองชั้นนะ ข้างนอกอีกชั้นหนึ่งข้างใน ข้างนอกข้างนอกเนี่ยคือประกบไว้เฉยนะงัดออกได้นะเออแต่ข้างในคือยึดแน่นเออกันยึดแน่นไว้เลยติดกับข้างฝาไว้เลย ป้าก็เพิ่งรู้ไอ้ตอนทำห้องน้ำนี่แหละ ก็คือตอนนี้ก็คือเอาไวหน่อยเดี๋ยวจะ นานเหลือเกินคลิปป้าแต่ละคลิปเนี่ยเดี๋ยวไม่มีคนดู ห้องน้ำของป้าตอนนี้ก็คือเหลือเหลือไฟอย่างเดียว ไฟก็คือจะมาติดหลอดไฟ มาเดินมา สายไฟเขาเดินไว้แล้วเขาต้องมาต่อให้เรามาจ้ำให้เรามาทำปลั๊ก ทำอะไรพวกเนี้ยไอ้ไอ้ ไอ้จุดที่ control ไฟที่อยู่ในในพื้นห้องน้ำอ่ะให้มันอุ่นตลอดเวลาน่ะ เออแล้วก็ปลั๊กปิดสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็หลอดไฟตรงอ่างล้างหน้าแล้วก็หลอดไฟในห้องน้ำ เราซื้อมาเตรียมวางไว้ให้เรียเรียบร้อยเขารอเวลามาติดตั้งให้เราอย่างเดียว นั่นแหละก็ ก็ก็เสร็จแหละวันวันพรุ่งนี้น่าจะเสร็จทุกอย่างห้องน้ำนะ หลังจากนั้นตอนนี้ก็คือเริ่มทาฝ้าแล้ว เริ่มทาสีห้องนอนอีก ก็คือต้องทำฝ้าทาสีห้อง ห้องนอน ทำไมปากป้าเดี๋ยวเขียวเดี๋ยว มันเป็นอะไรอะ <laughs> บางทีป้ามองตัวเองปากเขียวๆอะหรือแสงทีวี <laughs> เอองงๆตัวเองพูดไปมองมองไอ้นี่ไปเอ๊ะทำไมปากเราเขียวๆหน้าเราเขียวๆ อืม ก็ ทาสีห้องนอนอีกสามห้อง แล้วก็ปูพื้น เอ่อห้องนอนอีกสองห้อง กับทางเดินที่ทางเดินที่ออกจากบ้านแล้วก็เดินผ่านหน้าห้องนอนเนี่ย ปูพื้นใหม่ เพราะว่า มันไม่สวยแล้วอะแล้วลุงแกก็ทำเลอะเทอะหมดเลย ตอนที่แก ทำห้องน้ำอะนะ เออ พอบอกว่าปูพื้นใหม่แค่นั้นแหละ แกก็ กาวมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยไม่สวยเออ ก็เลยว่าเออ เปลี่ยนใหม่ แต่ว่าไม่ใช้กระเบื้องนะจะใช้เป็นลามิเนตอืม ก็แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆยาวอีกแล้ว เดี๋ยวป้า อีกสักยี่สิบนาทีป้าก็ไปทำกับข้าวลุงวันนี้ยังไม่ทำกับข้าวให้ลุงนะ ขี้เกียจอุ่น อืมไว้ทำฝรั่งกินร้อนๆนะทำเลยกินเลยแค่นี้นะ <coughs> เดี๋ยวจะเปิดเสียงทีวีแล้ว